ทิวลี่แบรนด์เวเฟอร์ที่ครองใจคนไทยมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท ยู อาร์ ซี ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ทิวลี่บิ๊กบอม เวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น สอดไส้คาราเมลสองชั้น ครีมช็อกโกแลต และข้าวพองกรุบกรอบ พร้อมส่วนผสมระดับพรีเมียม มอบความอร่อยเต็มคุณภาพ พร้อมชวนหนุ่มร็อกเลือดอีสาน โจอี้ภูวศิลป์ พรีเซนเตอร์คนล่าสุด มาร่วมระเบิดความมันในมินิคอนเสิร์ต กระทบไหล่แฟนๆ ให้ได้ฟินกันอย่างใกล้ชิด
ได้ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะในการมาร่วมงานเปิดตัวสินค้าใหม่ของบริษัท ยู อาร์ ซี ในวันนี้นะคะก็จริงๆวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะคะก็มีสองข้อด้วยกันเนาะก็คือข้อแรกก็คือเป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะก็คือ ทิวลี่ Big Bomb นะคะซึ่ง ยู อาร์ ซี ของเรานะคะหรือว่า Tivoli เนี่ยเราก็เป็นผู้นำตลาดเวเฟอร์นะคะแล้วเราก็มีส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะฉะนั้นเนี่ยในทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการผลิตสินค้าใหม่นะคะออกมาเรื่อยๆสู่ตลาดนะคะโดยในปีนี้เนี่ยเราก็มีการเปิดตัวสินค้าก็คือ ทิวลี่ Big Bomb นะคะอย่างที่ได้เห็นกันไปนะคะโดยที่คอนเซปต์ของสินค้าในปีนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอร่อยระเบิดฟินกระจายนะคะซึ่งสินค้าของเราเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบหลักนะคะก็คือสี่อย่างด้วยกันก็คือตัวเวเฟอร์นะคะข้าวพองคาราเมลแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะซึ่งเรามั่นใจว่าถ้าผู้บริโภคเนี่ยได้ชิมกันแล้วเนี่ยจะต้องอร่อยฟินอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนที่สองนะคะก็วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะคนใหม่ของเราด้วยนะคะก็คือคุณโจอี้นะคะซึ่งปีนี้ให้เกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ทิวลี่ของเราก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่ว่า character ของคุณโจอี้นะคะก็คือต้องบอกงี้ก่อนว่าทิวลี่ของเราเนี่ยมีการทำการตลาดเนี่ยด้วยกลยุทธ์ของ Music Marketing เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะเราก็จะมองหาศิลปินหรือนักร้องนะคะที่มี character เข้ากับแบรนด์ของเราซึ่งคุณโจอี้เนี่ยก็เป็นศิลปินรุ่นใหม่นะคะที่ มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ทำตามความฝันเนาะจนประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มี character นะคะที่ สนุกสนานแล้วก็เข้าถึงง่ายนะคะซึ่งก็ตรงกับคอนเซปต์ของแบรนด์ของเราด้วยนะคะก็เลย ได้เลือกคุณโจอี้นะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ทิวลี่ของเราในปีนี้ต้องบอกว่ายินดีนะคะยินดีเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะที่ทางคุณโจอี้นะคะรับในการเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะก็ตอนที่เรามีการถ่ายทำหนังโฆษณาเนี่ยค่ะก็ มีการสนุกสนานเนาะในกองถ่ายนะคะแล้วก็มีการชิมสินค้ากันก็เห็นบอกว่าชอบเป็นอย่างมากเลยนะคะก็ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับกับศิลปินที่ที่มีชื่อเสียงนะคะ
โอ้รู้สึก ก็ก่อนอื่นรู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็เพราะว่าเราเราอย่างที่บอกครับผมเป็นโตมากับ ทิวลี่อยู่แล้วผมคือทานตอนเด็กก็เคยก็แบบทานมาตั้งแต่เด็กครับพอมาตอนนี้เราได้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นส่วนหนึ่งของทิวลี่ยิ่งเป็นเขาเรียกว่าทิวลี่บิ๊กบอมแบบใหม่อะครับมันก็เหมือนได้ เหมือนเราได้ได้อยู่ด้วยกับขนมที่คู่กับ ประชาชนชาวไทยมานานนะครับผมผมรู้สึกว่าได้เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเกียรติมากๆที่ให้โอกาสผมนะครับผมก็ จะพยายามทำหน้าที่ให้ให้ดีที่สุดที่ได้รับมอบหมายมานะครับผมครับ มันมันผมชอบที่มันมีความ ความช็อกโกแลตแล้วก็มีคาราเมลแล้วก็เคี้ยวมาเนี่ยก็เป็นข้าวพองมันมีความกรุบเคี้ยวมันครับสนุกเคี้ยวแล้วก็เคี้ยวได้เรื่อยๆกินได้เรื่อยๆครับเชิญชวนนะครับพี่ๆทุกคนนะครับแฟนๆหรือ พี่ๆ ทุกคนที่ ได้ได้ดูในอันนี้ข่าวนี้นะครับในเห็นเห็นในนี้นะครับก็เชิญชวนทุกคนไปสามารถเลือกซื้อเลือกทานได้ที่ร้านสะดวกซื้อซื้อทั่วประเทศนะครับทิวลี่บิ๊กบอมนะครับรับรองว่าฟินแน่นอนครับ
ค่ะก็ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝากสินค้าใหม่เนาะที่เราเปิดตัวในวันนี้ก็คือ ทิวลี่ Big Bomb นะคะก็อย่างที่บอกไปว่าอยากให้ทุกท่านนะคะได้ชิมกันนะคะซึ่งเรามั่นใจว่าพอชิมแล้วเนี่ยจะต้องถูกใจในรสชาตินะคะแล้วก็อร่อยฟินกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็นอกจาก ทิวลี่ Big Bomb แล้วเนี่ยทาง ทิวลี่ เองนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆนะคะออกมาอย่างต่อเนื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นรสชาติใหม่หรือว่าเอ่อ variant ใหม่ๆนะคะก็เพื่อสร้างสีสันนะคะแล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคด้วยนะคะรวมถึงกิจกรรมทางการตลาดของ ทิวลี่ นะคะที่จะตามมาในช่วงครึ่งปีหลังด้วยเช่นกันนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าในปีนี้เนี่ยเราใช้งบนะคะทำกิจกรรมทางการตลาดเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาทนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะติดตามทั้งสินค้าใหม่แล้วก็กิจกรรมนะคะรวมถึงพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะคะ ได้ทางช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไลน์ แอดของ ทิวลี่ นะคะก็ขอฝากสินค้าใหม่ตัวนี้ ทิวลี่ Big Bomb ไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ